สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้เช้านี้ก็กลับมาพบกับผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่า เช้านี้นะครับมาฟังการสู่ขวัญ แต่งงาน นะให้กับแพทย์ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เป็นแพทย์ทั้งสองคนเลย นะครับ ถ้าได้รับโอกาส ให้เป็นพ่อพราหมณ์ไปสู่ขวัญ เฮาสิสู่ขวัญ แบบใด เนื้อหาสาระสิเป็นจั่งใด นะ เพราะฉะนั้นใน บทนี้บทสู่ขวัญนี้ถือว่าเป็นการ ปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะ ให้มันเหมาะสมกับ บุคคลนั้นหรือว่ากลุ่มนั้นนะ เฮาได้มีการพัฒนาเอาชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวชื่อพ่อชื่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว มาใส่นำนะมีการกล่าวถึง organizer นะผู้ที่ รับจัดงานตกแต่งสถานที่ พิธีขั้นตอนต่างๆให้เฮาซึ่งล้วนแล้ว จะเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับ พิธีการ ในงาน แต่งงาน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เฮา ได้เอาบุคคลเหล่านี้มาเกี่ยวข้องนะก็ถือว่าเป็นการยกย่องเป็นการขอบคุณเขาไปในตัว นะครับก็ จะทำให้บรรยากาศในมื้อนั้นนะเกิดความชื่นมื่นมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาฟังมึงอันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างบางตอน นะครับสามารถเอาไป ประยุกต์ ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม อันนี้ก็เป็นการแต่งงานของแพทย์หญิงนะครับนายแพทย์ ผู้ลายุทธที่โรงแรมพุนแมนขอนแก่น ซึ่งจะมี การจัดงานแต่งนี่ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะ ในวันอาทิตย์นั้น นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เขากำหนดให้พ่อพราหมณ์ก็ใส่เวลาบ่หลาย นะครับเพิ่นว่าใส่เวลาประมาณสัก30 นาทีนี่ก็ น่าจะโอเคนะครับบ่ให้มาก ไปกว่านี้นะครับเพราะว่า ก็จะมี ลำดับพิธีการต่างๆเยอะแยะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการ กระชับเวลานะครับบทต่างๆเขาก็ต้องมาแต่งเอาใหม่ เรียบเรียงเอาใหม่นะครับเพื่อให้มันอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมที่เขากำหนดเอาไว้ให้ นะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของพ่อพราหมณ์ที่จะต้องไปทำการบ้าน นะครับผมเคยเว้าในเรื่อง <coughs> ว่าต่อไปนี่ บทสู่ขวัญหรือว่าบทเอียงต่างๆเนี่ยที่ บ่แม่นว่าสิเป็นเฉพาะบทสู่ขวัญแต่งงานนะบทอื่นๆนะต่อไปเนี่ยอาจจะมีการ shopping list รายการว่าถ้าเป็นสู่ขวัญแต่งงานเนี่ยจะเอา บทที่ 0.1 หรือ 0.2 0.3 เนื่องจากว่ามันอาจจะมีหลายบทสูตรนะ ถ้าผู้ใดมักแบบ บทสูตรเก่าๆก็อาจจะเลือกเอาบทสูตรแบบเก่าๆ แต่มันคนสมัยใหม่เขาก็อาจจะอยากได้บทสูตรแบบสมัยใหม่ นะครับซึ่งรายการเหล่านี้เขาก็ต้องมีการนำเสนอ คล้ายๆกับเป็นเมนูของรายการอาหารเนี่ยมักอาหาร เมนูใดสั่งได้นะต่อไปก็อาจจะเป็นจังซี่ได้ในเรื่องของบทสู่ขวัญต่างๆนะครับโดยเฉพาะสู่ขวัญแต่งงานนะครับอาจจะมีเป็น10 บทนะ มักเนื้อหาสาระแบบไหนอาจจะเรียกว่าสั่งให้พ่อพราหมณ์ นำบทนั้นๆนะเข้ามาสู่ใน วันที่เขาแต่งงานนะครับในวันสู่ขวัญแต่งงานนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงที่ ผมได้ พยากรณ์ไว้ว่าความเป็นไปได้อาจจะเป็นจังซี่ก็ได้นะครับเมื่อถึงวันที่พ่อพราหมณ์ทั้งหลายเกิดการตื่นตัวเกิดการพัฒนานะครับบทสูตรต่างๆนะครับหรือว่าเนื้อหาสาระหรือว่าท่วงทำนอง ต่างๆของพ่อพราหมณ์แล้วนะครับอาจจะเป็นการปฏิวัติในเรื่องของบทบาทพ่อพราหมณ์ นะ การสู่ขวัญของพ่อพราหมณ์ในอนาคตก็เป็นได้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า กิจกรรมอื่นหรืองานอื่นๆเขาพัฒนาไปมากแล้ว นะแต่ว่าพ่อพราหมณ์เฮานี่ ยังบ่ทันได้มีการพัฒนาไปข้างหน้าเลย นะ บางเทื่อบางหม่องยังล้าหลังอยู่ซ้ำไป ล้าหลังย้อนหยังว่าย้อนว่าผู้ที่เคยเป็นพ่อพราหมณ์นั่นก็เฒ่าแล้วแก่แล้วนะหมดแห้งหมดไฟหมดการพัฒนาแล้ว ความจำก็หลงๆลืมๆ พอเวลาไปเฮ็ดไปทำทันทีมันก็รู้สึกว่าเป็นเงอะๆงะๆแม่นบ่ครับ <laughs> เฮ็ดหยังก็เสื่องๆซ่าๆบ่ถูกใจมันขัดหูขัดตาอันผู้เขาไปเบิ่ง เนี่ยแต่ว่าด้วยความเคารพเขาก็ยังจำเป็นจะต้องให้เกียรติพ่อพราหมณ์อยู่คือเก่าแต่ว่าในใจเขาน่ะโอ้ยพ่อไปฮอดแล้วเขาบอกเลยพ่อพราหมณ์เอ้ย เอาอันกระชับกระชับเด้อเอา อันบ่ต้องยาวเด้อนี่เขาบอกเนี่ย อาจจะเนื่องจากหยังกระบูจักแต่ว่าส่วนมากเป็นจังซั่นแต่ว่าถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์เฮา นะครับมีการพัฒนาบทบาทกิจกรรมหรือว่าเนื้อหาสาระผมว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ น่าสนใจกว่าเดิมก็ได้นะครับมาฟังกันเลยนะครับ ครับอันนี้คือสมมติเหตุการณ์จริงนะครับการแต่งงานของแพทย์นะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วบัดนี้ เหล่าน้องพี่ผู้มีเกียรติก็มากหลาย พราหมณ์เอกราชบุญอาจจักสาธยาย จะขอร่ายบายศรีที่ดีงาม ตามประเพณีอีสานต่างขานรับ จงสดับรับฟังบัดนี้หนา พระรัตนตรัยขอน้อมจิตประสิทธิ์มา งานวิวาห์ครานี้ศรีมงคล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง ตัตโต โลกัง สุขัง พลัง อาวาหะวิวาโห ชัยมหามงคล วันนี้แม่นวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 พุทธศักราชล่วงแล้ว 2566 วัสสการ เป็นฤกษ์งามยามดี วันดิถีอามุตได้โชคตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้หากแม่นขันไม้แก้วออกกาในตกแต่งแล้ว สถานที่งามหลาย ได้ท้าทายทุกสายตาที่ได้มาในงานนี้ เป็นพิธีวิวาห์แล้วคนซุ่มแซวได้มาร่วม รวมพลังเป็นกำลังใจในมื้อนี้เป็นสีแท้ละแม่เอ้ย ทางเจ้าภาพคุณพ่อยุทธนา คุณแม่อภิญญากองอุดมยิ้มเปยเปยได้ลูกเขยแล้วเด้อพ่อ ก ทางพ่อบุญชัยจุตวิริยสกุล พ่อของเจ้าบ่าวนั่นนอเพิ่นก็รอดมือนี้คือดำดังกัน มันถึงวันดีสาแล้วของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวย้อนว่าบุญจองหนาวข้าวนี้ได้ผู้เชย ทางลูกเขยนั้นได้ชื่อว่านายแพทย์มารวยจุตวิริยสกุลนับเป็นบุญ เหลือหลายลูกผู้ชายคนนี้บุญเจ้ามีหลายหล่นทางกุศลกะบ่น้อย คอยมา นานแสนนานจึงได้พันพบพ่อเจ้าสาวนี้เพิ่นผู้ดี เป็นกัลยาณี จริงแท้บ่มีแปรเป็นอื่นวันและคืนยังยืนหยัดต่อตั้งหวังเข้าสู่ วิวาห์ สาวงามตาผู้นี้ชื่อว่าแพทย์หญิงนภธรกองอุดมสมสตรีเหลือหลายทุกนางนายก็เห็นด้วย มีลูกสวย ทั้งรวยลำน้ำใจงามเป็นที่หนึ่งทั้งปัญญากะลึกสิ่งสมแล้วเป็นคู่ชาย พอสิบายสิให้เชิญเทพไทยทุกสันสวงให้ได้ล่วงลงลุ่มไต่ไพ่พื้นมนุษย์คน งานมงคลในวันนี้ให้มีความชื่นมื่นมีแต่ความระรื่นสนุกล้วนได้มวลยิน หากได้ยินซะแล้วทางพรามสิขอสู่เรียกเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่เพียง เจ้าอย่ามิดอิงจริง ยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอบ่อย่ารอสาว่าอยู่นาน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเราเรียนอยู่ใส่หนอได้ไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืน แท้แลให้มาแม่อย่าอยู่นาน อย่าสำลานมัวเล่นกลางภายในป่าให้เจ้ากลับมาสานมาหาพ่อแม่เจ้ามากินข้าวอยู่เฮือนว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักทางใดหรือเจ้าไปมหาวิทยาลัย บ่มาทางพี่หรือเจ้าไปอยู่ลีในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เข้าปีนั้นให้พลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่ามันถึงข่าว มือนี้ให้มาพี่อย่าอยู่นาน ขวัญเจ้าไปอยู่มองแรกผมทั้งสองให้ซอยกันประคองลงมา ทางพี่ขวัญไปกินสุกี้ KFC ในห้างใหญ่ กินไอศครีมอยู่พุ่นเข้าพุ่นก้อยอยู่อ่างใด หรือขวัญเจ้าไปพักร้อนพักผ่อนทางไกลหรือเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพื่อนทางบุญบุญเจ้าไปทางกำทางลาวหรือพม่ามาเลเสียไฟไทยขเมรนั่นให้ดันมา หรือเจ้าไปทางบุญ ทำบุญทางวันสาลาพานท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เรือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วนเชิญเราขวัญออนไลน์สองเจ้าให้ด่วนมา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย หรือเจ้าไปเวดดิ้งโพธาทางใดยังบ่ทันน้ำใจอยู่บ่นอเท้าป้าเจ้าสาวมาเด้อมาเด้อรีบด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมา ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาหุ้มทางขวัญนมแหลกขวัญข้างขวัญเอวบางท้องกิ้ว ทางขวัญคิ้วและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะเอ้ ยขวัญเอ้ย ให้เจ้ามา สะเดือมาชมงานของเจ้าเบิงอย่าได้เหืองแท้แท้วันนี้ให้เต่ามา ให้เจ้ามาชมเล่นประเด็นงานก้าวเข้าท่าทางออกไนเซอร์นั่นนา มาเนรมิตให้เจ้าแต่ทางเข้าขึ้นเล่ามา มีทางพวงระยาดอกไม้นี่มีสีสดลดระดับสวยดีแม่นมีสไตล์แท้ไผได้แลเห็นแล้วทรงสะอ่อนเลือนี้ มาเซลฟี่อยู่บ่แล้วคนเซลเบาว่าซื่นสม ให้มาดมดอกไม้งามใจไล่นี่บ่น้อยคอยให้ขวัญหูเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่กายว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย คันแม่นขวัญมาแล้วฟังคำพามสิสอนสั่งยังที่มือนี้ วิวาแล้วให้จื้อเอา ผู้เป็นผัวยาแข่งคำเว้าเห็นพอเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกรงผัวเป็นเขยยาเสียงปากอย่าไปถากคำจาขั้นไปอยู่เวนอยู่โรงพยาบาลก็ให้มากันไปสัมมนาวิชาการก็ให้ตาวติดตามข่าวพอประมาณอยู่โรงพยาบาลให้เจ้าเก่ง อย่าได้แบ่งเกินตัวผู้เป็นผัวให้หักเมียจนแก่ให้คือแม่ของโต อย่าพาโลลอบบานอย่าพาโลขี้ยานอย่าขี้ขานอยู่เว้นอย่าไปเห็นสาวแก่อย่าไปแก่กว่าวงอย่าไปโกงใส่โคตรอย่าเว้าโพดคันเห็นบ่เป็นให้ทำไทย อย่าไปใหญ่กว่าลุงอย่าไปสูงกว่าป่าอย่าไปด่าวงบ้านอย่าไปพานพี่น้องอย่าไปฟ้องซุ่มแซง บัดนี้ผู้เป็นเมียก็อย่าแข็งคำเว้าให้ลูกแต่เศร้าก่อนผัวโตอย่าเสียงโวสวยเสียด อย่าไปเครียดไว้ว่ากันไปโรงพยาบาลก็ให้มา กันไปสัมมนา ก็ให้รีบเต้าเห็นผู้บ่าวอย่าแช่นแล่นแช่นแล่นยินเสียงแค้นอย่าไปฟอนอย่าไปย้อ อนใส่เสียงกอง อย่าจองหองใส่ปู่ย่า อย่าไปด่าเอาอา คันไปมาให้คมเกียม อย่าไปเสียมซุ่มแซง อย่าไปแห้งฟืดฟาด อย่าประมาทปู่ย่าโต อย่าไปโสความเก่า อย่าไปเล่าความเดิม อย่าไปเสริมผู้อื่น อย่าไปเตือนเสียงคน อย่าไปวนของเพิ่น คันเพิ่นเอิ้นจังขาน คันเพิ่นวันจังซอย ให้ไปคอยมาคอยเห็นโขดเห็นวง อย่าไปโขงเถียงพ่อเถียงแม่ เห็นคนแก่ให้ปากเว้าจาไข อย่าจัญไรปล่อยผีปล่อยห่า อย่าไปด่าพี่น้องทางผัว อย่าเมามัวน้ำลายน้ำเฟซ ให้เจ้าเหตุพาแลงพาง่าย อย่าระบายอารมณ์ปล่อยแสง ให้ฮักแพงกันไว้ ถนอมใจกันทั้งคู่ ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มาหนุนคน ผลไปถึงลูกเต้าให้มาเกิดนำกัน ให้มีบุญสัมพันธ์ปรารถนาสมแห่น สิ่งที่แพลนเอาไว้ เจริญไปให้ถึงฝั่ง ให้เจ้าได้ดังสมหวัง ชื่อเสียงดังก้องฟ้าไปหน้าให้มั่งมี เป็นเศรษฐีใจดีด้วย มีแต่รวยคนเขาซา ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนายแพทย์มารวย จุตะวิริยสกุล และแพทย์หญิงนมปทรกองอุดม ในมื้อนี้สุขีถ้วนแม่นสู่อัน คันแม่นขวัญมาแล้ว พร่ำสิเล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถา แม่นดีเหลือล้นขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วน ประมวลพรส่งให้พองเจ้าให้รับเอาเด้อ อเนกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยมังคลัง สุขังพลัง อาวาหะวิวาโห สุมังคโล โหตุ สาธุ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ฟังแล้วม่วนบ่ ถืกใจบ่ นะ เป็นบทสูตรเฉพาะบุคคล นะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มบุคคลแต่ละอาชีพเราก็สามารถ นำมาประยุกต์นะครับ เรื่องเล่าวต่างๆให้เข้ากับบุคคลนั้นกลุ่มบุคคลนั้นอาชีพนั้น มันก็จะเป็นเสน่ห์ เป็นเรื่องเล่าวที่ น่าฟังน่าติดตาม นะครับน่าสนใจ นี่ก็คือเป็นการพัฒนา ในบทสูตรนะในฐานะพ่อพราหมณ์สู่ขวัญทั้งหลาย ต้องมีความรอบรู้นะต้องมีความละเอียดลึกซึ้งนะ นั่นคือเหมือนว่าเฮาให้ความสำคัญนะของ คู่บ่าวสาวหรือทางเจ้าภาพเพิ่น นะครับ อันนี้ก็เป็นความประทับใจอีกแบบหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้น ครับถ้าสนใจอยากจะเรียนเป็นพราหมณ์สู่ขวัญหรือว่าอยากจะได้คู่มือสู่ขวัญ ก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0918325641 0918325641 นะครับกับผมเอกราชบุญอาจนะรอรับสายอยู่นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ